ต่อให้เป็น ดอกไม้น้อย ต้อยติวิต ดอกเพียงนิด ก็เลอค่า จะหาไหน ค่าของตน ใช่เพราะคน เขาสนใจ แต่เพราะไม่ ดูถูกตน ผลสำคัญ ไม่จำเป็น ต้องเป็นเขาเท่าฟูจิ เป็นมะลิก็เลอคุณ บุญ มหัน แม้ไม่เด่น เท่าอินทรี ราวีวัน เป็นไก่ขัน ก็ไม่ด้อยน้อยหน้าใคร แม้ไม่เด่น ไม่ดังอย่างซุปตา แต่รู้ว่า มีคนรักไม่เพราะใส อยู่ในบ้าน หลังน้อย จะงอยไพร แต่ข้างใน แสนอบอุ่น ก็สุนทรี ค่าของคน ไม่ใช่ผล ของคำพูด อย่าพิสูจน์ อะไร ให้เสื่อมเสีย ใช้ชีวิต แต่ละวัน ให้ มันดี เพียงแค่นี้ ก็สุขแล้ว พ่อแก้วเอ๋ย ค่าของคน กวี ววชิระเมธี จากหนังสือกวีนิพนธ์ดลธรรม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ หนังสือที่เลอค่าทรงคุณค่านะคะ ต้องมีไว้ในครอบครองนะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆ อีกหนึ่งเล่มเลยนะคะ